โอ้โหสวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาตอบ Q&A นะครับผมทุกคนนะ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้พี่ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย Yes go
そうさ神のまにまに仰せのままに誰だって地球を愛してる。飲めや歌えや。
เริ่มจากคำถามแรกเลยนะครับทุกคน Q&A ทำไมพี่ถึงทำ YouTube พี่อยากลองทำดูครับ พอดีช่องเก่าพี่ทำล้มเหลวไปเนาะก็อยากจะมาต่อยอดไปนะครับผมทุกคนนะ แล้วก็ Q&A พี่อายุเท่าไหร่ และเรียนอยู่ชั้นอะไร พี่อายุ15ครับผมนะครับ15ครึ่ง และเรียนอยู่ชั้นอะไร เรียนอยู่ชั้นม.3 ครับผมนะครับQ&A ต่อไปครับผม ก็จะเป็นของน้องอะไรนะ น้องลักกี้นะครับ มีคำถามอยู่ว่า Q&A ทำไมพี่ชอบหลอนตอนเวลา stream ครับ พี่หลอนเลยเนี่ยฮะลักกี้พี่หลอนเหรอ เวลา stream พี่หลอนเหรอฮะเกินไป <laughs> ว่า Q&A พี่เปิดหน้าตอนไหนครับ สักประมาณ100,000ครับผม หรือไม่ก็50,000 sub ครับผม ประมาณนี้ ไม่นานครับ ไม่นานไม่นานนะครับผมนะแล้วก็ Q&A นะครับผม พี่ได้แรงบันดาลใจจากใครถึงมาทำ YouTube แล้วทำ YouTube เพราะอะไร ถามว่าพี่ได้แรงบันดาลใจทำ YouTube เนี่ยจากช่องอะไรนะครับผม จะเห็นได้ว่ามีช่องหลายช่องที่เขาทำแล้วเขารุ่งนะครับผม ก็เลยลองทำดูเผื่อเรารุ่ง นะครับผม แล้วก็ทำ YouTube เพราะอะไร เพราะว่าพี่จะได้มีไอ้พวกแบบ FC ตามตัวแบบ โอ้โหแบบ เห็นไหมไปเห็นช่องดังๆอ่ะ พี่ไปเห็นช่องดังๆอ่ะแบบอุ้ย FC ก็พี่ FC อย่างเงี้ย พี่อยากได้อย่างนั้นไง นะไอ้เหี้ยแบบอยากได้ครับผม มาคำถามต่อไปครับผม ข้อจากช่องโทเค็นนะครับผม เวอร์ โอ้โห อยู่แล้วครับผม ผมเวอร์อยู่แล้ว อันนี้คำตอบง่ายๆครับผมเวอร์อยู่แล้วนะครับ นะ แล้วก็ Q&A จากน้องกันดั้ม RV นะครับผม Q&A นะ ระหว่างพี่โดกับพี่ฮาวใครหล่อกว่ากันครับ ผมครับผม พี่หล่อสุดแล้วไม่ใช่หล่อกว่าใครอีกบอกเลย Q&A นะครับผม เหมือนหล่อมากอ่ะไอ้สัส นะ Q&A ก็ถามว่า พี่หล่อปะน่าจะไม่เท่าผม อุ๊ย น้อง เกินไป พี่อาจจะไม่เท่าเองก็ได้ อะไรอย่างงี้ไง บอกเลย ยาวๆ Q&A เนาะ จากน้องรูปปกอาริสอ่ะ เดี๋ยวขึ้นให้แล้วกันนะ เดี๋ยวขึ้นให้ทุกคนเลย Q&A อยากเห็นหน้าพี่เบสครับ เดี๋ยวก่อน เบสใครอ่ะ <laughs> พี่ไม่รู้จักน้องชาย Q&A นะครับผม จากน้องอะไรเนี่ย ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมขึ้นปกให้ Q&A พี่ชอบกินอะไร ส่วนมากจะชอบกินพวกก๋วยเตี๋ยวน้ำดำครับผม หรือไม่ก็ข้าวหมูแดงฮะ ได้หมดครับผม กินอะไรได้ผมกินหมดฮะ Q&A นะครับผม จากน้องท็อปนะครับผม พี่ชื่อเล่นชื่ออะไรพี่โด เองก็เรียกชื่อเองก็เรียกชื่อพี่อยู่ไม่ใช่เหรอวะ <laughs> ฮะ เนี่ย ก็พี่ชื่อโด แล้วเองมาถามพี่ว่าพี่ชื่ออะไร นะครับ Q&A ใช้ได้นะ ตอบคำถามคนดูเนี่ย ใช้แน่นอนครับผม ก็ใช้ได้อยู่แล้วอะถ้าใช้ไม่ได้ผมก็ต้องแบบลองทำดูอะครับ นะ Q&A นะครับผม รักพี่ฮาเปล่า ถามว่ารักไหม หมายถึงว่ารักแบบพี่และแบบน้องนะ ก็รักนะครับผม แต่เวลาแบบเราทะเลาะกันนะมันไม่ค่อยเป็นแบบสมเหตุสมผลเท่าไหร่นะ นะครับผม Q&A ต่อไปนะครับผม พี่หล่อไหมครับ พี่โก้ พี่ชื่อโด ฮัลโหลด็อก ถามว่าพี่หล่อไหม หล่อแน่นอนครับผม แบบเปิดกล้องมา หู หน้าตาแบบ โอ้โห ไอดอล บอกเลย ไอดอลเลยอ่ะ นะครับผม คำถามสุดท้ายของวันนี้นะครับผมทุกคนนะ Q&A พี่ชอบเลี้ยงแมวหรือเลี้ยงหมาครับ สำหรับพี่พี่ได้หมดนะครับผม ได้หมดครับผม ไม่ว่าจะเป็นแมวหรือหมา ส่วนมากจะเลี้ยงหมาครับผม บ้านพี่เนาะ ก็ จบกันไปแล้วนะครับผม สำหรับ 18 ข้อความที่ตอบกันมานะครับผมทุกคนนะ ก็ขอบคุณมากจริงๆครับผม สำหรับคนที่ Q&A พี่มานะครับผมก็ขอบคุณมากนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าหรือว่าไลฟ์สดหน้านะครับผม บ๊ายบายครับเด็กๆ
君なのかな、違うのかな、目を。